โอมิ วาตานาเบะค่ะ
สองคนนะบ้าตายละด่านนี้ฮาที่สุดแล้วครับถ้าเป็นของจริงก็ป่านนี้ก็ตู้มไปแล้ว สวัสดีครับผมป๊อบปองกูลครับพากย์เสียงเป็นคุณเอโนสุเกะอิชิกาวะครับ
มีหลายคนบอกว่าถ้าพูดถึงโหดมันฮาก็ต้องคิดถึงบ่อน้ำริวจินนะครับ ถึงไหนวะเนี่ยไม่เห็นตรงวะ
สวัสดีครับผมณติ่งผมพากย์เป็นโอซามุชิตระ
โอ้แย่แล้ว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 กองทัพผู้กล้าบุกเข้ามาแล้วสิครับจะเปิดเฮ้ย
สวัสดีครับ ผมชื่อธงชัย ชาญชำนิพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนเรียกอานิตอานิตภาคเป็นยูกิฮิมุระ
สุดยอดทุกคนจะต้องไปถึงรอบสุดท้ายให้ได้เลยนะ ชุดนี้เหมาะกับผมไหม อยากจะเอาฝาไปให้ได้ล่ะ สู้ตาย
ผมอภิชิตลิขิตลิมปรีชาครับชื่อเล่นชื่อว่ามอสครับ ผมรับบทเป็นแม่ทัพซูบารุคิมุระครับ
ครับนะครับด้านหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับด้านหลังเราเชิญ ขอเชิญป๊อปด้านนี้นะครับ ครับผม
เขาบอกเขาเหมือนนายฝรั่งกันนะฮะวันนี้เขาบอกเหมือนใช่ไหม
นายญี่ปุ่นนายญี่ปุ่นนายญี่ปุ่น
ครับ
ครับแบบนั่งได้สบายๆเลยนะมันลงพอดีนะครับผมไม่น่าเชื่อ
โอเค
เชิญครับมานั่งคุยกันหน่อยดีกว่าสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ครับผม
แต่ลุกไม่ได้ก็ไม่ต้องลุก
ใช่ครับไม่ใช่ว่าพี่ป๊อปนั่งไม่เกียรติทุกท่านแต่ว่ามันเป็นทรงอย่างนี้จริงๆนะครับทางเก้าอี้นะครับ
เอ็นนิดนึง
ครับ
ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่หัวหน้าเจ้าของปราสาทหน่อยนะครับถามอนิงก่อนครับอนิงเนี่ยเป็นผู้ที่พากย์เสียงให้กับคุณทาเคชิคิตาโนะซึ่งเป็นเหมือนบอสใหญ่ของรายการเจ้าของปราสาท
เลย
บอสตัวสุดท้าย ซึ่งปกติเราจะได้ยินเสียงของอนิง
เรียกคนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดอ๋อขออภัยฮะคนสุดท้ายนะ ปกติเราจะได้ยินเสียงอนิงเนี่ยพากย์เสียงเป็นเสียงอนิงเองนะฮะในโฆษณาในสปอตต่างๆ แต่ว่าคราวนี้ต้องมาพากย์เสียงเป็นคนอื่นครับอนิงครับ รู้สึกยังไงบ้าง แล้วความผูกพันต่อรายการนี้เป็นยังไงบ้างครับอนิงครับ
ถ้าบอกว่ารู้สึกว่าเสียใจคง
ไม่ดีฮะ
คงไม่ดี
ครับครับครับไม่น่าเป็นอย่างนั้นหรอกนะครับ
ต้องถามคำถามนี้เลยนะครับว่า
ครับ
รู้สึกยังไง
เป็นคำถามเปิดกว้างนะฮะ
ก็ต้องตอบไปแบบว่ารู้สึกยังไงก็ต้องดีใจนะครับ แล้วก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณที่ได้รับเกียรติจาก Prime Video นะครับ
ครับ
และที่จะเป็นผู้ประสานงานและทำให้ผมได้ไปร่วมงาน ก็ต้องขอบคุณพี่ไก่จาก กิ่งมะกอก
ช่อ
ครับ
เห็นก็พูดว่าคำว่าช่อมันไม่สุภาพ
ท่านไม่ได้อยากให้แค่ชอบคือไปทั้งกิ่งทั้งต้นก็ได้เลย
ชอบมากอกแล้วกันเป็นก็เป็นรางวัลนะครับ ได้รับประสานงานมาแล้วบอกว่าให้มาพากย์ให้มาถามมาเยอะแยะไปหมดเลย สรุปแล้วมาลงตัวที่พากย์เป็นวีทเคชิ
ทาเคชิคิตาโนะฮะ
อะไรนะ
คุณทาเคชิคิตาโนะฮะ
อ๋อ ชื่อนามสกุลคิตาโนะ
ใช่
ครับผมครับผมครับผมส่วนใหญ่จะเรียกแค่ทาเคชิครับมันจะคุ้นแค่นี้ฮะครับ
ก็พอแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวไปไม่ถูก
ได้
ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยคุ้น
ครับได้ครับหนิงเชิญต่อเลยครับ
ก็ดีใจมากแล้วก็เราที่ได้รับเกียรติทำงานระดับโลกนี้นะครับกับ Prime Video แล้ว เขาก็ติดต่อเขายากก็อยู่สิงคโปร์นะครับ ก็แต่ก็ดีใจว่าทุกคน น่ารักอย่างเช่นคุณช้างหรือว่าคุณเติ้ง นะครับและรู้จักกับคนสิงคโปร์ที่มาด้วยรู้สึกว่าทุกคนมีไมตรีที่ดี พูดถึงความประทับใจกับ ช่องมะกอกนี่ ทุกคนน่ารักมากๆนะครับไปรับไปส่ง ไปรับมาส่ง แล้วก็ผู้กำกับ
บอสใช่ไหมฮะบอส
ครับพี่บอสนี่ก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก และที่ขาดไม่ได้คือผู้ร่วมพากย์ทุกคน คือผมพากย์ไม่เป็นนะครับ แล้วก็พากย์เป็นคนอื่นด้วยพากย์ตัวเองยังด่าตัวเองไปเรื่อยๆเลยครับ
ครับผม
ก็ผมเคยพากย์ภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ไทย
ครับ
ภาพยนตร์ต่างประเทศที่เป็นตัวเองนั่งดูจอแล้วก็พูดมันพูดอะไรของมันวะนะปากมันก็ไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ด่าตัวเองไปนะครับ แต่พอมาได้พากย์นี้ก็รู้สึกว่าได้รับ แรงสนับสนุนจากนักพากย์มืออาชีพ
ครับผม
ให้เราก็เป็นเด็กใหม่สำหรับพวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ก็ทุกคนก็ช่วยถึงแม้ว่าเราจะพากย์กันคนละวัน แยกกันพากย์ก็ดีแต่ว่าเมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ดี ผมก็ขอน้อมรับไว้โดยเฉพาะน้อมรับจากพวกพี่ๆน้าๆทั้งหลาย นะครับ
นิดอะไรอย่างนี้
ที่ก็ช่วยทำให้หนังเรื่องนี้ดีแล้วก็สนุกมากขึ้นเพราะว่าเรื่องของ character แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
จริงครับ
นะครับแต่ว่าก็ได้มาร่วมพากย์กับนักพากย์มืออาชีพก็ทำให้เรารู้สึกเราดีขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ตัวเรา แล้วก็ ส่วนเมื่อกี้ถามอะไรอีกครับ
รายการโหดมันฮาหนิงเคยได้ดูสมัยก่อน
รายการโหดมันฮาก็นึกถึงตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเลย
ครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่า รุ่นนี้แล้วผมก็ยังได้ดูตอนใหม่ๆของโหดมันฮาอีก ที่จำได้แม่นก็เพราะว่าเขาไม่รู้ทำไม หรือว่ามันมีอะไรผูกพันเลยทำให้ผมต้องมาพากย์เป็นตัวเขานะครับ เพราะอยู่ๆไม่อยู่ๆเขาก็มาจัดขออากาศวันเกิดผมพอดีครับ
ใครจะไปคิดนะ อ๋อเหรอ
ตอนที่1เลยครับ วันที่2 พฤษภาคมพุทธศักราช 2529 ครับ
นี่ไงไอ้เผือกเรา4 ขวบเองนะตอนนั้น
4 ขวบยุค29
ผมก็ห่างคุณไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ครับผม ตอนนั้นอันนี้19
ผมก็34ครับตอนนั้น
ครับ
ก็มี4อยู่กับคุณหน่อยผม34ก็ดูในตอนนั้นก็ทำงาน
ครับ
แต่ว่า34นี่ผมทำงานอยู่กับ อาจารย์สมเกียรติ
ครับ
ฮะ
ก็เลยพอมีเวลามากหน่อยเพราะว่า
ครับ
เป็นทำรายการ อาทิตย์ละวันเท่านั้นเองที่นี่กรุงเทพก่อนหน้านั้นก็อ่านข่าวแล้วเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ได้สัก8
ครับ
เดือนแล้วก็มาทำที่นี่กรุงเทพก็เลยได้ดูเขาบ่อย
ครับ
แรกๆก็ฟังชื่อแล้วก็ไม่อยากดูเพราะกลัว
จะโหดขนาดไหน
โอ้โห
นึกว่ามันโหดจริงใช่ไหมฮะ
โหดแล้วมัน
ครับ
ก็เป็นภาษาวัยรุ่นอะไรแต่พอเราเข้าไปดูเนื้อแล้วและทำความเข้าใจกับเขาแล้วเนี่ย
เป็นไงฮะ
ครับ
เราคิดว่าตรงนี้ก็คืออุบายนะคุณทาเคชิเนี่ย
ฮะ
เขาฉลาดมากๆถ้าหากว่าเขาเป็นคนเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งเขาเขียนนิยายไป คนก็อ่านแล้วก็ชอบในนิยายเขาแต่ก็ภาพก็ต้องไปคิดเอาเอง
ครับ
ฮะ
สองทำเป็นภาพยนตร์ออกมาก็อาจจะได้2 ชั่วโมงกว่าแล้วก็สนุกไปแค่2 ชั่วโมงกว่า
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเขาเอามาทำเป็นเกมเนี่ย และให้มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
อืม
ฮะ
และ ให้ดูว่าใครจะเก่งกว่าใครแต่ยังไงพวกเขาไม่เก่งกว่าผมหรอก
ครับ
ครับผม
ปราสาทเขามาทำลายผมไม่ได้
เชื่อกัน
อ่
หรอก
ครับ
ปราสาทผมเนี่ยก็มาบุกไม่ถึงหรอก
า ครับ
ผมต้องทำอะไรที่มันโหดกว่านั้นโหดกว่านั้นขึ้นไปแต่ทั้งหมดนี่คืออุบายที่เขาทำให้ผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวเราสอนตัวเราว่า คำว่าโหดเนี่ยคือเมื่อเราไปเจอวิกฤตอะไรต่างๆให้เราต่อสู้กับวิกฤตนั้นได้
อืม
ไม่ใช่แค่ซุงไม่แค่ไอ้หนามที่พุ่งมาหาเราหรือโหนไปตกน้ำหรือผ่านหัวสิงโตไป หรือมังกรไปอะไรอย่างเงี้ยคือให้เรามีสติอยู่เสมอ
ครับ
และทำให้มันคือสนุกไปกับงานที่เราทำ แล้ว ตอนหลังมันก็เราก็จะหัวเราะได้
ครับ
ถ้าเราทำได้สองอย่างทั้งหมดเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งร้องไห้ภายหลัง
อืม ครับเรียกว่าครบรสเลยนะฮะคุณอา
ฮะ
นั่นแหละก็เลยทำให้ผมได้มีเวลาได้ดูเพราะเป็นวันหยุดพอดีด้วย
นี่ไงเหมือนช่วงเราดูไงช่วงเสาร์อาทิตย์
ใช่
2529
ใช่คุณอาแม่นมาก
เก่าตั้งแต่เราน่ะ4 ขวบนะโบนะ
ถูก ครับ
นี่คืออันหนิงที่มารับบทเป็นคุณทาเคชินะฮะ
ใช่ ซึ่งขนาดอันหนิงเนี่ยภาคอะไรมาตั้งเยอะก็ถือว่าไม่ง่ายนะจริงๆผมว่ามันยากมาก
ใช่ ไม่เหมือนกับการพากย์เสียงตัวเอง
ยาก ก็ตัวเองก็ด่าตัวเองมาแล้วไง
ครับครับ
ครับครับครับ
นะครับแต่ว่า
ครับ อันนี้ได้ด่า
แต่ดูตรงนี้ไม่ได้ด่าใครใช่ไหมคะอา
ทาเคชิไหมฮะแบบ
ครับ
ฮะอันนี้ด่าผู้กล้าครับ
โอเคผมกล้าพูดเก่งเหลือเกิน
ครับ
พูดกันไม่หยุดเลยทีเดียว
ไปถามผู้กล้าก็ดีกว่าครับ
โอเคโอเคทีนี้มาคนต่อไปดีกว่า
มาถามผู้กำกับการพากย์บ้างดีกว่าคุณบอสนะครับ
เออ ครับผม
ครับผม
คุณบอสลงเสียงด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะครับ
ครับผม
พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าการกำกับ นักแสดงนักพากย์เหล่านี้มันมีเทคนิคยังไงบ้างมันยากยังไงบ้างครับ
สำหรับนักพากย์เนี่ยก็จะเป็น มืออาชีพกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไกด์แค่อารมณ์แล้วก็ให้ซิงปากแล้วก็เผื่อถ้ารู้สึกว่า
ครับ
มีไอเดียว่าเราขอปรับบทตรงนี้แล้วมันจะดู
ฮะ
คนไทยจะดู get ขึ้นมันจะตลกขึ้น
ครับ
เราก็จะรบกวนพี่ๆ ว่าเราขอปรับบทตรงนี้
คือมีการ improvise เพิ่ม
เพิ่มตรงนั้น
ใช่มีครับ
มุกเพิ่มอะไร
อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราจะเล่นใน
ได้
ปากของนักแสดงที่อยู่ตรงหน้าครับเราจะไม่มีแบบว่าถ้านักแสดงไม่ได้พูดเราจะไม่มีคำว่า
อ๋อ เราเล่นเองทับไปอย่างเงี้ย
ไม่เราจะไม่ทำอย่าง
อ๋อ
อ๋
นั้นครับ
จะเล่นตามของเวอร์ชันต้นฉบับของเขาเลย
อ
ใช่ครับคือเขาอาจจะพูดมาแต่ว่าเราจะเล่นในคำของเขา
คือบางครั้
มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคำที่เขาพูด100%แต่ว่าณตอนนั้นมันจุดประสงค์ของซีนนี้มันคือต้องตลก เราก็เลยจะใส่จะเอาจุดประสงค์ตรงนี้เข้าเล่น
ขึ้นอยู่กับซีนนั้นๆ
ใช่ครับโดยที่ไม่ได้บิดความหมายเปลี่ยนจากต้นฉบับไปมากเกินไป
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราดูพวกหนังจีนโบราณเวลาเดินตลาดเนี่ยบรรดาแม่คงแม่ค้าไม่มีใครขยับปากสักคนแต่พูดกันสนั่นเลยนะ
ใช่ครับ
ยิงมุกกันโจ๊กเจ๊
คนที่พูดไม่ใช่ใครก็สอง
นี่นะ
ครับผม
นี่นี่เองนะ
ผมเคยดูเนี่ยเวอร์ชันไทยพอไปดูเวอร์ชันแบบของต่างประเทศ
คนละลม
คือเหมือนคนละเรื่องเลยอ่ะ
คนละเรื่องนะฮะ
ดูของไทยสนุกกว่าเยอะเลยอ่ะ
แต่อันนี้เราใช้วิธีที่ว่างับปากให้ตรงกับต้นฉบับด้วย
ใช่ครับ
แล้ววิธีการ
มันจะไม่หลอกคนดูด้วยว่า ปากตัวละครตัวนี้พูดอยู่เพราะฉะนั้น เขาจะมีบทพูดของเขาแต่ถ้าเขาปากเขาไม่ได้พูดปากเขาปิดตัวนั้นก็จะไม่มีเสียง
เราเลือกนักพากย์มาพากย์ในเวอร์ชันเนี้ยบอสเลือกยังไงแต่ละคนถ้าไม่นับเรื่องลิ้นของชานิมันเกี่ยวกับการได้งานนี้ไหม
ของพี่นี้เป็นกรณี
โอ้โหเดี๋ยวดูครับผมครับผมอันหนิงท้ายทอยเปียกไปหมดเลยนะ อาจารย์นี่แล้วมันเบาๆนิดนึงครับผม
มีส่วนในการเลือกหรือว่าคัดเลือกเสนอแต่ละคนไหม
Prime Video กับช่องกอกสตูดิโอจะร่วมกันในการ casting นักพากย์กับเซเลบที่จะมาให้เสียงนักแสดงในครั้งนี้ครับโดยหลักๆก็คือจะอิงจาก เนื้อเสียงแล้วก็บุคลิก ที่ใกล้เคียงกับดาราที่ออกในรายการครับเพื่อที่เวลาเขามาพากย์เขาสามารถดึงความเป็นตัวเองออกมาได้มันจะได้ความเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
ครับ
ครับผม
โหก็เรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกัน
พากย์แต่ละตัวแต่ละตอนเนี่ย
แล้วการพากย์ภาษาญี่ปุ่นหรือวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างจากแบบหนังจีนหรือว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะในแง่ของเชิงเทคนิค
ไว้ของคนญี่ปุ่น
ครับ
โดยเฉพาะช่องของหนังญี่ปุ่นหรือว่ารายการญี่ปุ่นมันจะมีความเป็นอนิเมะมีความเป็นการ์ตูนด้วย character วิธีการแสดงออกของเขาครับใช่ครับวิธีเน้นน้ำเสียงสูงต่ำเพราะฉะนั้นเราก็จะมาปรับให้เป็นคนไทยมากขึ้นบางอันที่คิดว่าอันนี้คนไทยไม่น่า get เราก็จะปรับให้มันสำหรับให้คนไทยดู get มากขึ้นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีปรับนิดหน่อยเหมือนกัน
ใช่ครับเราไม่ได้แบบ 100%
ไม่ได้เป๊ะเลย
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็เพื่อคนดูแหละให้มันเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ get ได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ
มาที่ราชินีของเราบ้างไหมโอ้โหติดใจมากเลยนะเมื่อกี้
ราชินีลิ้นสว่านของเรานะครับคือพอได้เห็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็เป็นคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่
ต้องเป็นเขาเลย
ครับ
ขออีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม
โน่
เท้าผมจิกเอารองเท้าจิกไปหมดเลยนะของเขาคือได้เห็นซานีต้องบอกว่าซานีเขาทำอะไรมาหลายอย่างมากนักแสดงร้องเพลงพากย์ส่งพากย์เสียงก็พากย์มาแล้วด้วย ความท้าทายของการมาพากย์โหดมันฮาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ยากมากค่ะเพราะว่าจริงๆเคยบอกพี่บอสนั่งคุยกันอยู่ว่าเคยลงเสียงโฆษณาใช่ไหมคะแล้วเวลาลงเสียงโฆษณาเนี่ยเขาจะมีเวลาบอกเราแค่เหมือนแบบ กำหนดลมหายใจเราอะว่าเราจะเว้นตรงไหนเร็วตรงไหนช้าตรงไหนเรากำหนดได้หมดเลยแต่เนี่ยพอเป็นคนจริงๆอะค่ะเราต้องพากย์เสียงคนจริงๆอะเหมือนที่อนิงบอกเลยคือด่าตัวละครไม่รู้ด่าเท่าไหร่เพราะว่าระบบการหายใจของเราต้องเท่ากับเขาด้วยคือ
เราต้องเป็นเขาเลย
เราต้องเป็นเขา เลยแล้วจังหวะการพูดคนญี่ปุ่นเขาจะมีแบบ สมมุติว่าเขาพูดไปแล้วเดสกะ เราก็ต้องมีเหรอคะอย่างเงี้ย
มีห่วงวิธีการพูด
ห่วงการพูดมันเลยมันมีความยากค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราสนุกไปกว่านั้นคือ character พอพี่บอสบอกว่าเฮ้ยซันนี่แบบเป็นพี่ซันนี่เป็น character แบบนี้ได้เลยนะเต็มที่ได้เลยเราก็แค่จับ หุ่นก่อน
ครับ
หุ่นเพราะว่าตัวที่ซันนี่ได้รับเนี่ยคือนาโอมิใช่ไหมคะเขาจะตัวใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราจะอาจจะต้องใช้เสียงซึ่งจริงๆแล้วเสียงเราก็มีความทุ้มน่าจะไปในทางที่แบบเป็นผู้หญิงอวบได้ตัวใหญ่ได้ แต่ว่าก็จะมีความดัดจริตนิดๆ
ใช่เพราะรู้สึกว่าเสียงที่พากย์ออกมามันจะเป็นเสียงที่มีความแตกต่างจากเสียงพูดของนี้อยู่พอสมควรนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราดูจากหุ่นเขาด้วยนะแล้วก็พี่บอสเองก็บอกว่า
เสียงเดิมเขาด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะด้วยเสียงเดิมเขาจะชอบเวลาที่เขาจะแบบฉันจะขยี้แหละเขาจะต้องแบบโว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติแล้วพอกลับมาพูดเป็นธรรมดาเขาก็จะพูดแบบใช่ค่ะปกติ ซึ่งมันต้องแบบ
ยากเหมือนกันนะมันจะสวิงไปสวิงมา
มันยากค่ะมันยากค่ะแล้วพอแบบถึงบอกพี่บอสว่าพี่บอสเปิดของโอ๊ตให้ดูก่อนได้ไหมขอฟังของคนอื่นได้ไหมแล้วฟังแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนอ๋อเข้าใจแล้วว่ามันต้อง
ประมาณนี้ประมาณนี้คนนี้บอกเลยว่ามันเป็นงานที่เรียกว่าทำการบ้านก่อนหน้าแทบไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
มันต้องมาเห็นภาพเห็นอะไรก่อนน่ะ
เตรียมตัวอะไร
เตรียมตัวก็คืออาจจะ warm แค่เสียงอะไรมาแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูผ่านภาพอยู่ดี
ถูกต้องค่ะเพราะว่าบางคำที่เราต้องพูดเนี่ยก็ไม่ใช่กล้องจะซูมเข้าไปที่หน้าเขาเลยใช่ไหมพี่บอสเพราะว่า
ทีมัน
ไกลมาก
เขาไม่ออกแต่เสียงมาแล้ว
ใช่คือเราก็ต้องเอาให้ทันนะคะคือแบบเฮ้ยแค่เขาพยักหน้านิดนึงแปลว่าเขาพูดว่าค่ะเราก็ต้องค่ะอย่างเงี้ยมันต้องไหว
ต้องตามเขาเลย
ใช่
ครับผมพี่ป๊อปยังโอเคไหมครับ
กลัวหลับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องคอยแตะไว้หน่อยต้องคอยแตะไว้หน่อย
ขอโทษ
พี่ป๊อปเป็นอะไรเรียกผมนะพี่ป๊อปต้องเรียกผมนะ
พออีฉันตั้งใจพวกคุณก็
ไม่มีอะไร ปกติเห็นแกต้องแซวอะไรบ้างไงไม่เห็นเงียบไป
ไม่จังหวะเงยหน้ามาตามเยอะมากเลยเหมือนเพิ่งหาวอ่ะ
พี่สัมภาษณ์พี่ป๊อปเลยค่ะ
ใช่ใช่
ป๊อปเลย
เอามาที่พี่ป๊อปเลยเดี๋ยว
มาเลยมา
พี่ป๊อปฮะเรื่องนี้เป็นไงบ้างกับการพากย์เสียง อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่ากับการพากย์เสียงเป็นคนอื่น
จริงๆผมรับงานพากย์เสียงมาบ้างนะครับ
เดี๋ยวอันนี้เป็นการขายงานหรือว่ายังไงฮะในประโยคนี้
ก็ถ้าจะเอาข้อเท็จจริงก็เคยมีพากย์มาบ้าง
แต่พี่ป๊อปไปพากย์มาบ่อยแล้ว
ไม่เคยพากย์ที่เป็นแบบเป็นรายการทีวี เพราะฉะนั้นพอการพากย์รายการทีวีก็ต้องทำการบ้านอีกแบบนึง
มันคือคนพูดแบบธรรมชาติมันไม่ใช่การเล่นละครหรืออะไรอ่ะ
ซึ่งด้วยความที่ผมมีองค์ความรู้และความสามารถที่พอ ในการ
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุยอีกนิด
คุยกันก่อน
เอาจะไม่
เห็นหลายคนเขาขอบคุณกันไปแล้ว เขาไปทางนอบน้อมแล้วอ่ะ
ให้คนอื่นเขาชมเรา
บอสเนี่ยผมก็สอนมา
โอ้โหเก่ง
ถามดิเขาพากย์ได้ทุกวันนี้เพราะใคร
พี่ป๊อปที่มาทุกวันนี้ก็เพราะพี่ป๊อปเหรอฮะ
ลองถามเขาดู
บอสที่
อ๋อเหรอเขาเป็นผู้กำกับอันนี้เลยนะ
ก็ผมสอนผู้กำกับอีกทีนึง
อ๋อ ครับผม
เนี่ย character เล่นนะเนี่ย
พี่ช้างไม่ค่อยยิ้มนะตอนนี้พี่ช้างไม่ค่อยยิ้มละ
พี่ช้างผมก็สอนมา
เอาแล้วสบายเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อได้งานเดียวแล้วงานสุดท้ายเลยนะ
ผมเอาซะเลิกลักทั้งเวทีเลยนะครับเชิญต่อพี่บ๊อบ
คือ อย่างที่ซันนี้บอกครับเวลาเขาพูดอ่ะ เอโนสุเกะคนที่ผมพากย์เนี่ย ก็เป็นลุง หนึ่งที่เดินมาถึงแล้วลุงเขาก็จะพูดไปเรื่อย แล้วลุงก็มีความไบโพล่า นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่
สวิงอีกแล้วเหรอ
ฉันจะฆ่าแก จากนิ่งๆเขาก็ขึ้นไปฉันจะฆ่า
อารมณ์สวิงหน่อย
แต่ตอนที่เราพากอยู่เอ๊ะลุง ยังไงมายังไง
คือคุยกับพี่ป๊อปเหมือนจริงๆเหมือนน้ำหม่ำอ่ะคือเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเขาดิ้นตลอดเวลา
อยู่ดีเขา
ฟรีอ่ะ
อยู่ดีก็จะแลบลิ้นแผล เขาจะมา
ทางญี่ปุ่น
ใช่
ทางตลกญี่ปุ่น
ผมก็ได้สอนบอสว่าบอสต้องดูนะต้องดูนะครับ
และที่บอกว่าจริงๆแล้วอันหนิงเกือบไปได้งานนี้ได้กับพ่อพี่ด้วยนะนี่จริงป่ะ
ผมอยากได้อันนี้
ทำไมนุ่มอ่ะ
เขาพลิกอีกทางนะ
มึงเหลือทาง คุณช้างนี่เลยนะคุณช้างอยู่ไกล อันนี้ไม่ยกขึ้นมาสะกิดนิดเดียวถึงแล้วนะ
หยอกเล่นนะครับอาครับหยอกนะครับ
ได้จริงๆเขาสั่งพี่บอสจริง
อ๋อจริงๆเหรอ
เป็นผู้กำกับเหนือผู้กำกับอีกทีใช่ใช่ Executive Director
สุดยอด
เรียกว่าสารวัตรได้เลยเพราะว่าเหนือผู้กำกับ
อุ้ยอ๋อไปทางตำรวจแทน
มีใครได้ยินสารวัตรผู้กำกับไหม
ได้ยินกันหมดนะได้ยินกันหมด
โอเค
รู้ไม่ได้ทิ้งไปเลย
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะเราไปรุ่นใหญ่กันต่อดีกว่า
ครับ
นะครับต่อไปที่อาติ่งบ้างดีกว่า
ครับผม
คือจริงๆอาติ่งกับอันนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นนักพากย์รุ่นเก่าและเป็น professional ที่สุดในนี้แล้วด้วยนะครับมาที่อาติ่งก่อนดีกว่าว่าสำหรับการพากย์โหดมันฮาเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกต่างจากงานที่ผ่านมาของอาติ่งยังไงบ้างเพราะจริงอาติ่งน่าจะพากย์มาแทบทุกอย่างแล้วมั้ง
รูปแบบ
ครับ
ก็มัน ยากกว่าพากย์หนัง
อันนี้เสียงปกติ
ไม่ได้พากย์อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
อาติ่งพากย์ตัวเองอยู่ป่ะครับเนี่ย
มันยากกว่าพากย์หนังครับ
เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนไปชาวบ้านแล้ว
เสียวเออเสียวเออตัวสองตัวสอง
เอาจากไหนเอาจากไหน
ผมขอทุกคำถามมาเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆนะ
ชอบตัวละครที่แบบว่าชอบขี่จักรยานแล้วผ่านในหนัง
ตัวสองตัวสองตัวสอง
อาติ่งเลือกได้เลยครับ
มันมีความละเอียด
ครับ
เป็นงานที่ทำที่เดียวไม่เสร็จ ทำแล้ว มาฉายดู มีคำไหนที่ คนดูไม่เข้าใจ อะไรไม่ใกล้เคียง เอามาพากย์ใหม่
ก็แก้เลย
เหมือนกับพากย์ไปรอบหนึ่งแล้วแล้วกลับมาพากย์อีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อเปลี่ยนแล้วยังต้องเอาคำเหล่านี้
ครับ
แปลเป็นญี่ปุ่นเอาไปให้ญี่ปุ่นดู
เอาส่งไปที่นู่นดูอีก
ให้ญี่ปุ่นอนุญาตเราถึงจะใช้ได้
โอ้โห
ละเอียดมาก
ละเอียดพิถีพิถันมาก
แต่ละคนเนี่ยจะพากย์สองเที่ยวเท่านั้น
ครับ
อ๋อ ต้องมีการแบบว่าพากย์ไปก่อนรอบนึงแล้วก็กลับมาดูว่าตรงไหนปรับแก้ตรงไหนเปลี่ยน
ลูกค้าฟังก่อน
ใช่ครับ
มีใครบ่นบ้างไหมฮะ
ก็
ฮะคุณจัด โอ้โห
บ่นเยอะ
มีไหม มีบ่นบ้างไหมพี่พอมีบ่นบ้างไหม มันหลายรอบไงมันต้องบ้างหลายรอบเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ครับมันละเอียด
ขนาดว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะก็ถือว่ายากอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ เกมโชว์มันเป็น เหมือนกับว่าทุกคนน่ะอยากมีซีนน่ะ มีอะไรก็ปล่อยไปหมด
ทุกคนใส่เต็มหมด
ใส่เต็มหมดแล้วพูดไม่เหมือนชาวบ้านก็
ครับ
นายท่าน อยู่ใกล้ๆ
ตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนายท่านสบายดีนะครับนายท่าน
อยู่ข้างนี้ยืนใกล้ๆกันตะโกนทำไมใช่ไหม
ท่านเนี่ยเขาใส่เต็มไง
เขาใส่เราก็
พอเขาใส่เต็มเราก็ต้องใส่เต็มด้วย
พลังก็ต้องตามเขาไปด้วย แล้วทุกคนใส่เต็มแน่นอนน่ะ
ไปได้ครึ่งตอนก็แตก
พักสักนิด
ต้องพัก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  มาที่อันนิดบ้างดีกว่า
อันนี้ครับ
อันนิดเนี่ยเขาบอกพากย์มาตั้งแต่อายุ 20 เลยอ่ะตอนนี้อันนี้40 กว่าแล้วเนาะ
แหม นะยังหนุ่ม
เดือนหน้า70เดือนหน้า
เดือนหน้า70แล้ว50 ปีอ่ะคุณคิดดูเถอะ
คือประสบการณ์การพากย์ของ 2R เนี่ยรวมๆกันก็ศตวรรษ
ใช่จะเป็นร้อยอยู่แล้ว
100 ปีนะ
ประสบการณ์สูงมาก กับผลงานที่ผ่านมานะอาปกติอาพากย์เกมโชว์เกมอะไรมาเยอะสำหรับอันนี้เนี่ยมันแตกต่างยังไงและพิเศษยังไงครับคุณอา
มันก็ คือตัวผมที่เล่นเรื่องนี้ครับคือมันเป็นตัวง่ายๆคือคล้อยตาม คือถ้าพูดอะไรมาเราก็รับตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ ยาก ครับ
ก็คือ
แล้วมันก็เป็นตัวตลกแบบนิ่งๆ
ครับ
ไม่โวยวาย ครับ
ตัวลูกน้อง
คนละทาง
ก็ค่อนข้างง่ายหน่อย
แล้วเราสามารถใส่มุกใส่อะไรเพิ่มเติม
ก็มีบ้างครับ
มีเติมเข้าไปได้บ้างนะฮะ
มี
แล้วอย่างสมัยก่อนผมเห็นว่าเวลาเขาพากย์เรื่องนึงเนี่ยนักพากย์ไม่กี่คนน่ะแต่อันนี้ถือว่าเยอะไหมคุณอา
เยอะมาก
ถือว่าเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะมาก
ถือว่าเต็ม
ธรรมดาพากย์กัน 4-5 คน
ครับ
นักพากย์อาชีพเป็น10
ครับ
เป็น10 คน แล้วก็นักแสดง
อีก
อ๋อนอกเหนือจากตรงนี้ก็จะมีนักพากย์อื่น ๆ ที่มาเป็นคนแข่งบ้างเป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่เป็นนักพากย์ที่ทำงานในปัจจุบันนี้แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่เอามาเขากวาด
ไหม กวาดมาหมดเลยเพราะคนเยอะมากเป็นร้อยวิ่งกันอยู่นะ
ทำทางสุดๆเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อไม่มีมาถึงเราสักคนเลยนะ วิ่งกันเป็นร้อยตกน้ำกันเป็นร้อยนะ
ถ้าจากที่ครูอโนเมื่อกี้ครูว่าไม่น่าได้งานซีซั่น2ก็ไม่น่าได้คุณดูแล้ว
นะวิ่งกันต้องเยอะ
แต่ว่าตรงนี้แหละดีแล้วคุณภาพแล้วนะครับ
เอาคุณภาพดีกว่า
ครับมาที่พี่นิดต่อดีกว่า
ครับผม
พี่นี้ฮะพากย์เสียงไปแล้วเนี่ยพูดถึงด่านไหนที่สนุกดีกว่าเพราะว่าจริงๆเราดูตัวอย่างเมื่อกี้โอ้มันตื่นเต้นทุกด่านนะทั้งด่านที่เราเคยเห็นแล้วก็ด่านใหม่ๆด้วย
คืออะไรด่านน้ำช้างเหรอ
ในด่านทับช้างนั่นมันทางด่วนหรือเปล่า
ด่านทับช้างไม่มี
ไม่แล้วมันไม่เล่นเอง
ใช่ทำไมหลังๆไม่เล่นเข้าใหม่แล้วอ่ะ
ไม่มาถามด่านมันหันมาทับช้าง
ฝากเล่น
ฝากเล่นด้วย
ฝากเล่น
โอ้ จะไปมอเตอร์เวย์เลย
เอาจริงๆในเกมอะยากทุกด่านคือยังเมื่อกี้ยังพูดกับพี่โอ๊ตบอกว่า ถ้าสมมติว่าเราได้เล่นกันเองอ่ะโอ้โหไม่รู้ว่าจะ
ไปไหมให้ไปเล่นเอง
ให้ไปบอกเลยว่าไป
ผมว่าเคยคุยอยากไป
แต่ว่าขอเป็นเกมที่ไม่กระแทกกับหน้าได้ไหม
เดี๋ยว
ทำมาเยอะแล้วอ่ะ
ต้องถามรายการว่ามีประกันหน้า ใช่ครับ
มีอยู่
คือมันยากเพราะว่ามันมีเกมที่แบบว่าเราต้องแบบไปให้ไปแบบไม่เกินจุดนะถ้าเกินจุดคือตกน้ำหรือแบบ
ความแม่นยำ
ความแม่นยำหรือช่องแคบหรือเกมที่เราพากย์แล้วเรารู้สึก ตื่นเต้นมากที่สุดคือเกมที่เราต้องวิ่งหนีคนที่จะตามจับตัวเราอะแล้วเราต้องหาวิธีที่จะเปิดประตูแล้ว
เหมือนเขาวงกตอะ
เขาวงกตประตูไหนเปิดอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันยากทุกเกมแล้วแบบถ้าเกิดเราไปเล่นเองเราก็ไม่น่าจะผ่านตั้งแต่ด่านแรกนะ
เนื้อเอาจริงมันใช้ดวงด้วยใช้แบบพลังด้วยอ่ะ
ใช่อ่ะ
แต่ว่าน่าสนใจน่าสนุกทุกด่านเลย
น่าสนุกทุกด่าน
ใช่
มาที่คุณโอ๊ตฮะในฐานะทั้งคนพากย์แล้วก็น่าจะเคยดูแน่นอน
เคยดู
สมัยตอนเด็กๆเนาะการกลับมาครั้งนี้ของโหดมันฮาคนดูจะได้อะไรบ้างเนาะ
ผมว่าอย่างแรกได้ความสนุกแน่นอนเพราะว่าเด็กๆเราดูอ่ะเราผมหนักถึงขนาดว่าบ่อน้ำแบบเป็นแอ่งน้ำข้างบ้านผมเอากระเบื้องไปวาง เป็นบ่อน้ำ
สระมังกรเหรอ
คุณเคยประดิษฐ์ด่านเอง
เฮ้ยผมอย่างนั้นเลยผมหนักมากผมชอบมาก
สร้างเองไง
เอากระเบื้องไปวางแล้ววิ่งแข่งกับเพื่อน ใครเหยียบกระเบื้องแล้วไม่จมได้ตังค์ เล่นกันเด็กๆเล่น
แต่ด่านนี้ผมโคตรชอบเลยนะ
ชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
คือเด็กๆผมดูโหดมันฮาบ่อยมากแล้วก็ผมคิดว่าเราโตมากับโหดมันฮาทีนี้พอเราได้มาพากย์อ่ะเราก็ได้เห็นด่านที่มันพัฒนาคือด่านเดิมๆเนี่ยแต่ว่า mechanic มันสนุกขึ้น ด่านใหม่ขึ้นภาพชัดขึ้นโอ้โหแล้วก็ สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในเกมอ่ะมันสนุกขึ้นมาก จริงคือไม่อยาก spoil เยอะกลัวเดี๋ยวคนไปดูแล้วเดี๋ยวจะไม่สนุก
รอดูเองดีกว่า
แต่ว่าเกมมันสนุกมากจริงแต่ละเกมที่เราพากย์แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปเล่นด้วยถ้ามีโอกาสมันอยู่ในเมืองไทยอยากไปเล่นอยากไปเล่นอยากไปเล่นมาก
จริงน่าเล่นมากน่าเล่นมากมีโอกาสนะขอความมาจัดที่นี่สักที
ใช่
น่าสนใจ
เหมือนที่
อยากได้พิธีกรหรือไงฮะ
โอ้ผมนำเลยนะลุย
ไอตัวใส่เตี่ยววิ่งหน้า ใส่เตี่ยววิ่งหน้า มันเลยครับผม
แต่เหมือนที่พี่ป๊อปบอกเขาเอาเกมมาพัฒนาแต่ว่าไม่ได้ให้มันล้ำสมัยจนเกินไปมันยังมีความ mechanic
เก่า
mechanic เก่าๆอยู่พี่ป๊อปฮะสุดท้ายนะนี้ขึ้นชื่อว่าโหดมันฮาพี่ป๊อปต้องให้คำจำกัดความว่าโหดอย่างไรมันอย่างไรและฮาอย่างไรฮะ
ไม่ถามยากไปเลย
ไม่รู้เขาบอก
พี่จูนิเวิร์สปะเนี่ย
อันนี้ตัวปิดสวยๆเลยคืองานวันนี้จะสวยขนาดไหนมันอยู่ที่คำตอบ
มันต้องขมวด
ตอบดีมงลงเลยนะ
ผมว่าการโหดมันฮาเนี่ยที่สุดแล้วนะครับสามคำนี้คือสามคำที่เป็นคำตาย ที่มารวมกันแล้วเป็นประโยคที่ทัดใจกับพวกเราอย่างยิ่ง คำตอบทั้งหมดอยู่ในมือโอ๊ต ปราโมทย์แล้วครับ
โอ้โหหลังจากส่งว่าคำตายก็โยนให้เพื่อนเลยนะครับ
ส่งมาตั้งแต่ทับช้างไม่พอเหรอ
คือในเกมเนี่ยผมว่าความโหดของมันเนี่ยถ้าคุณอยากได้ความโหดคุณดูในเกมนี้ยังไงมันก็มีความโหดเกิดขึ้น
มันโหดจริงมันโหด
เกมเขาไม่อารมณ์มารวย ความมันนี่ก็คือความทั้งมันทั้งสนุกทั้ง
ความบ้าพลังอะไรอย่างเงี้ย
บี้ขย ทุกอย่างมัน ความฮานี่ก็คือมาแน่นอนเพราะฉะนั้นทั้งสามอันเนี้ยผมเชื่อว่านะครับในการที่เข้าไปดูแล้วสุดท้ายแล้วผมขอรวบจบเป็นประโยคคมๆด้วยโอ๊ต ปราโมทย์ครับ
ชื่อจริงๆตรงนั้นอ่ะไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้ก็ได้
ใช่
ใช่
หมดเลยก็หมดเรื่อง
โอ้โหกว่าจะจบ
วนจนจะหมดน้ำมันแล้ว
ใช่ เหมือนจบไม่ได้ก็เลยโยนหมดดีกว่าคือ ดูแล้วแหละถ้าจบสวยก็คงจะไปแล้วล่ะ
ยากแน่เลย
ครับผมก็ได้ประมาณนี้แหละพี่โอ๊ตมีอะไรจะสรุปจบซะหน่อยไหม
ครับก็อย่าแวะไปด่านทับช้างครับ
ไม่ใช่ช้างสิ
คือมันสนุกมากครับผมว่าความโหดมันฮามันถ้าเราได้ดูตอนเด็ก สนุกกว่าเดิมส่วนคนที่ไม่เคยดูเด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะเกิดไม่ทัน
ไม่ทัน
ลองดูครับมันเป็นเกมที่สนุกจริงๆแล้วผมชอบอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นคือเวลาเขาทำอะไรเขาทำสุด ด่านสุด
มาก
เล่นกันสนุกสุด
คนเล่นก็มาเต็มที่
คือคนเล่นทุกคนอ่ะเขาแต่งตัวจากบ้านเอาธีมแต่ละธีมมา
คนเล่นกันมา
คือเขาคิดว่าเขาได้ออกทีวีเขาสนุกแน่นอนแล้วทีนี้พอ nature ก็เป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ
ด้วยมวลรวมของรายการน่ะมันเลยออกมาแล้วมันสนุกแบบที่ทุกคนเห็นอยากให้ทุกคนติดตามโหดมันฮาครับสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นบรรยากาศของการพากย์สดแล้วมาดู skill ของทุกท่านเหล่านี้ว่าจะพากย์เป็นยังไงเดี๋ยวให้เขาไปเตรียมตัวก่อนดีไหม
ได้เลยครับ